ค่ะมาจากเตางอยไปหาของขวัญให้พ่อนิ่ม พอพอดีนี่สวัสดีปีใหม่
ว้าวสิ
กินเค้กกินเค้กมามามา
ได้กินเค้ก
ควายขึ้น
อ้ำอ้ำลุก ย้ำ มากินเค้กกิน
นี่
เดี๋ยวว่าไปจริงเดี๋ยวมาขึ้นอีกอยู่แล้วจ้ะ
ครับ
มันบ่อยู่
จ้าเอมามาเฮ้ยมามาป้าเออนมมามา กิน
มันบ่อยู่มันบ่อยู่มันอ้วน
อ้ำ ปวดมาควายเนี่ย
จ้าจ้า
เนี่ยว่า
ซิเลอร์เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ที่ว่ามันตัดมาอยู่บ่
หลานสาวจ้าจ้าไม่มีไปหามีดปะ
อาจจะเอ๊ะ
คือหาผ้า
นี่แต่
จ้าเอ
เอ๊ะ
หาคุณปู่คุณย่า เมื่อเช้านี้รีบกลับ
กลับมากินเค้ก
หมอมาหมอมา
ไม่ไปผสมควาย เบิ่งแล้วนี้ไม่เคยเห็นเลย
เนาะ
จ้า
ไม่เคยเห็น
มาให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาผู้วงซ้ายขวัญมาผู้วงขวาขวัญอยู่เยอะให้ร้อยปีพันปีคุณนะอายุยืนยาวได้เป็นเงินได้เงินเป็นทองได้ทอง
แปดสิบนี่ก็ไปบ่ได้แล้ว
เงินในน้องทองไหลมาให้มั่นให้ยืนมั่นยืนนี่ละ
ยาวฮอดร้อยฮะ
เอาละพวกนั้น
นั่งลง
นี่นะคะน้องอะไรนะน้องมินนี่บ่ลูกบ่มินนี่เอ
เออ มินนี่นะคะ
้ย
ให้กว่า
พูนดู เอฟ ซี เอ้ยมีด
เขาผู้วงซ้ายขวัญมาผู้วงขวาขวัญอยู่เยอะ
มีดตัดเค้กของเรา
มันออกอยู่บ่
ให้มั่น
แกะออกมึงหนูเหยมันได้บอกแกะนี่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 เออ
เกะนะครับ
เงินได้เงินเป็นทองได้ทอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกินเค้กลูกกินเค้กโอ
เอาลูกมาเอาน้องไหมนะ
้
รับว่าไม่ยืนแบบ
อาม ลุกมาเอาน้องถ้าไม่กินนะ
อ่ะ
เค้กไส้มะพร้าวอันนี้
มาเอาน้องเลย
จ้า
จ้า
กินเค้กเลยอ่ะ
อืม อืมไม่กินไม่กิน
โย่บ่ยาก ไว้
อืม
ที่ก็ต้องเบิด
ไว้
อันนั้นมะพร้าว
อืม
ให้เขาเขาขี้โค
มะพร้าวอ่อน
วุ้น
เยี่ยว
โอ
มะพร้าวเตะ
้สุดยอดเลย
น้อยเลย
จะปาดแล้วนะ
มีดปาดมีดปาดเค้กเราคักอีหลี
อืม
อันชื่อนะชื่อชื่อชื่อสีแดง
อืม
ชื่อเด้อ
ซื้อเค้กมาหวัดดีปีใหม่ ไปลูก
อืม
กินด้วยกัน
ไป
กินแล้วเขา
เอาช้อนมาอ้ำ อยู่ไหน
ร้อยกุ้งเนาะ
เอาช้อนมาแล้วเฮ้ยที่ห้าอัน
เอาช้อนมา
อย่าว่าได้ดูดเขียวโบราณแล้วก็ซ้อนกัน
เออ
รุ่นโบราณละเนาะ
เออบ้านโบราณ
นี่
เอาผู้เฒ่ากินก่อน
อืม
อ้าว
เด็กน้อยกินน้ำหลัง
น้อยคาดได้จริงเลย
ว้ายเอามาจ้ะ
อ้าวมาเพลือนั่นน่ะ
มาอะไร
โอ้
มาเข้า
โอ้เพิ่นยาเป็นแล้วเนาะ
อืม
นี่
ใบ
เออกินปอนเนี่ย
เนาะ
เตยอืมป้อนมันลูก
มักอย่างน้อยจะคือมาไข่เน่า
อืม
โอ้
นี่ในต้น
แม่นเขาเอื้นมาไข่เนา
ก็แปะพร้อมได้เลยช้อนพร้อม
เด้นะใช่นะ
เสื้ออันนี้ก็ได้นี่เนาะเฮ้ยไม่ไอเนาะแล้วก็เสื้ออันนี้ก็ได้มีเนี่ย
อืม ตักกินก็ได้อืม
ตักกินอันนี้ก็ได้เอาเฮ้ยไอ้หนุ่มเนี่ยฮะนะ
เจ้าทายแล้วสักคน เจ้าท่ายแล้วหรอบอก
แล้วแล้ว
แล้ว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 
เอาเอาไปกินซะ ซ้อนเลยจ้ะ
ปีใหม่ พ่อนิ่มอยากได้ก็เลยจัดให้นะคะนี่ แห
ไฟรีบมันตัวนี้ให้มัน
ถามราคาแล้วอันเท่าไหร่นะเพื่อนบอกว่าสองพัน
วางพันเป๊ะเนี่ยลดให้อยู่ดอก
อ่าพันแปด
ลดสองร้อย
เออใจดีรถให้คณะยังบ่ได้ต่อได้นี่
ลงไฟรีบมัน มันแพงได้
เออเพื่อนลดเร็วแล้วนะนี่
แต่นายไม่ต้องลดให้อยู่ดอก
น้ำมันอยู่บ่มัน
โอ้ยก็มันละไฟรีบนะ
ฮะ
เจ้าทุบก็มีว่าก็จะให้ทุบมัน
โอ้แกจะให้ดึงดูดึงได้ ว้า ของขวัญปีใหม่ เห็นว่าอยากได้แหก็เลยมาดู อันนี้เพื่อนสารเองเนาะ
สานเองเลยเขามาประจำ
โอ้เขามาประจำบ่คะนี่
เออเขามา
ใหญ่โพดเปล่าศอก
ย่างให้
นี่ทบเนาะ มันจะทบได้นะ
เอาดึงดู
ลองดูทบ ทบได้ วันนี้คือวันไฟนี้มีการได้เอาทุบ
ไปของข้าง
เออนี่ไฟธรรมดานี่ตัวนี้ตัวนั้นไฟรี
มีไฟธรรมดา
ไฟธรรมดาไฟรี
นั่นไปเล็ก ก็ตกคืนเดียวละคอยเลยอัน
มันเป็นที่ความร้อน มันร้อนติดเสียบาย
เออ จ้างคว้า ครับ
เก้าศอกฟาดใหญ่แท้เนาะ
ใหญ่โพดเจ็ดศอกยังใครอยู่
อันนี้เด็ดเท่าไหร่เนี่ยอันอันไฟธรรมดานี่
ตัวนั้นมันสองตัวน่ะ
ฮะ
ฮะ
ได้ยังไม่ได้
ตัวไหน ตัวนี้ดิ
จะศอก
เจ็ดสอง
เออพอดี
หกสองสองว่า
เอาไปสอบละร้อยเนาะ
ฮะ
สอบละร้อย
เออสองละร้อยอันนี้นะ ตายทั้งลูกมันนี้แต่ลูกกันสองร้อยแปดสิบเลยเนี่ยขึ้นมาทั้งลูก
เออแม่งความตาหันละผัวเรา
ยอม
เออนั่ง
นางสารจนหลังคดหลังแข็ง
นั่งโอ้ย จนคนเขาจีได้เพื่อจะได้ปืนนึงก็ดี มันไม่มันง่ายมันได้ศาสตร์นี่นะ
เออเพื่อสิแล้วอันนี้ก็จะกระมือเลยนี่
อ่านี่ก็ลายมือยังบ่แล้วนี่ ถ้าป้ายรีดในน้ำยังคันยอมเพราะ ความเจเลยในการขนาดแต่ไม่ต้องมีไม้มีโต๊ะ
เอาลดแล้วถ้าตัดสินใจให้เลือก
เลือกเอา
เอาล่ะ
จะจะมา
ได้เลยสมัคร เราจะมักเฮลีพูดแล้วก่อน คุณเบาก็ความละม้วนได้นะ แต่ว่ามันพวกคนใช้ลายแล้วหรือว่ามันสร้างมันก็เฮลีไปเลย
อ๋อไม่มีเนาะเจ็ดศอกมีแต่เก้าศอกเนาะ
ถึงเออเก้าจอกว่า
ไอ้นี่ก็บ่มีนะเจ็ดศอก
ฮะ
เจ็ดศอก
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้กระบอกสารไม่
นี่แต่ตั้งนี่แหละมันการ มันการไม่ก็สร้างยักษ์ได้พายก็ดี
โอ้ยแค่เขาใส่แต่ว่านี่คือขาดครับ
ไหน เนี่ยที่นั่นคือความประกาศของเรียก
ความ
นี่นะคะ เดี๋ยว ซื้อแล้วนะคะนี่พ่อนิ่มเอาเจ็ดศอกนะคะ
ถ้าคอยบอกแม่เพียนแหพอได้เอาไปซะ
นี่นะคะได้แล้วของขวัญปีใหม่ให้พ่อนิ่มได้แหหนึ่งด่าง
บริวารเป็นอยู่แถวหน้าเนี่ยนะ นะ
อันนี้สองพันแต่มันใหญ่ไปเนาะ
บ่ใหญ่แล้วใหญ่บ่ใหญ่
แน่ คือบ่เอาล่ะสะ
เพราะมันราคามันนะ
แกก็ลดให้อยู่
พัดซื้อพัดจะว่าไปหาปลาหามันได้เกินสองพันมันก็บ่กล้ารับประกันแล้ว
แมน แล้วก็ให้อีเด้รถอีเด้รถสองร้อยคุณเนาะ
พันแปดอันนี้นะ
เออ
อยากได้ก็เอา
เอาก็สิเอาอ่ะตัดสินใจเอาตัวนี้ล่ะ
ก็จะมาก้อยกุ้งกันค่ะ เอฟ ซี หลังจากที่เราใส่นะคะ นี่ โอ้โห
โอ้มันยังบ่เหงาเลยนี่
สดๆเลยพ่อ ใส่เลย เดี๋ยวเราก็ปิดนั่นแหละ เดี๋ยวจะให้พ่อทำเขย่าเลย ใส่พริกนะคะ ใส่พริกลงไป เผ็ดๆ โอเค ปรุงก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยให้พ่อนิ่มเขย่าเลย อันนี้ข้าวคั่วนะคะป้าเต้นอีหลีนะกุ้งเฮา
สดสด
เออใส่เยอะๆเลยเนาะอันนี้นะแซ่บๆนะคะ เอฟ ซี โอ้ย นี่แหละ ใส่หลายแซ่บหลาย มันหลาย เออ แล้วค่อยตามด้วยหอม อันนี้บีบมะนาวหวด น่าจะหนึ่งลูกพอดีนะพ่อ บีบหมดเลย มาเด้อค่ะพี่น้องกุ้งเต้นเด้อ
เต้นดีๆนะ
นั่นละเต้นเดวๆอยู่ โอ้
มันไม่ออกบ่
ไม่ออกค่ะพ่อแล้วก็ใส่ ชูรส โอ้ยหอมมาแล้ว โอ้ย หอมมาแต่ไกลเลย
เน่าแล้ว
หอมไปถึงต่างประเทศนะคะ เอฟ ซี
เดี๋ยวคนให้มันเงาก่อน
คนให้มันเงาพ่อนิ่มบอก
มันเต้นเกิน
อืม ถ้าเรากินไม่หมดเราเอาไปคั่วได้แบบนี้เนาะพ่อนิ่ม
เออแมน
ถ้าถ้าเราตำนี่กินไม่หมดก็ มันจะเละ
อ้าว มันออกทางไหนเนี่ย
บอก <laughs> โอ้ยอยากอยากนัวหลายมันบ่พ่อเอาทางข้างบ่ถุงซอดนะคะ เอฟ ซี
ถุงเตะ
อืมถุงมันแตก นี่
ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลา เยอะเยอะเยอะเออแล้วก็จะมีน้ำปลาร้านิดหน่อยนะ เอฟ ซี เพิ่มความนัวนัว อือหือเขย่ามันจะเข้มข้นบ่พ่อ
แมน
เขย่าก่อนใช้ โอ้ยในการ
ชึบ นี่ก็ใส่หอม ปึ๊บ ใส่หมดเลยบ่
หมดเลยหอมใส่หมดเลย
คือใส่ลายใช่หรอ
เอ้ยนั่นแหละมาผักแก้มไปเลยแหละ
อืมมันมันก็ขืนหอมนะ
ไม่คืน ขณะเห็นแล้วบอกมันยุบ โอ้ยคัก
ก้อยหอมหรอกอันนี้
ไม่ใช่หรอก ป๊าดคักขนาดเลย ช่วงนี้หอมเยอะค่ะ เอฟ ซี พ่น แบบนี้แหละเขาทำขาย
เพราะว่าใส่พริกอีกสักหน่อย
เออใส่เลยเดี๋ยวให้พ่อชิมแล้วก็ ค่อยตักใส่จานใส่ถ้วยเอาใส่ถ้วยไอ้ที่นั่นเลยก็ได้ นั่นแหละเดี๋ยวชิมชิมป๊าดมาเด้อค่ะ เอฟ ซี เป็นได จางมันบ่เออใส่น้ำปลา เติมนิดเติมหน่อย
โอเค
ข้าวคั่วเด้ มันหน่อยบ่พ่อข้าวคั่ว
อืม
อืมใส่อีก เพิ่งเขาจิใส่ให้เจ้านี่ไอ้พ่อท่าคนเลย กับพริกต้องเผ็ดเผ็ดได้พวกอันนี้นะ
เทลง
เอาแบบหลายๆเนาะพ่อเนาะ
พอพอ
อ่าข้าวเทลงเลย พริกก็เผ็ดเผ็ดหน่อย อือหือโอเคแล้ว <laughs> ตาสีแซ่บแห้งเนาะ
ใส่เบิดซาวบาท
กับข้าวผักสด อือหือใส่หมดซาวนี่จะกินไม่ได้แล้วเนาะ ร้อนท้องคนแล้ว อือหือ บักนาวใส่อีก บดลูกเลยบ่
ให้มัน
เปรี้ยวๆมันจะได้แซ่บโอ้โห น้ำลายไหลเลยยั่วยั่วนะคะยั่วยั่ว เอฟ ซี พ่อน ใส่ถ้วยหรือใส่จานคะ
ใส่จานสิ
โอเคไปเอาให้ก่อน
นี่
นึกว่าไปเอาอะไร เอฟ ซี เพิ่นไปเอาจาน พ่อน พ่นแล้ว อือหือ นี่สิแซ่บแท้เนาะ
สุดยอดไปแล้วมันเนี่ย
ปาดอาหาร ชั้นเลิศเลยนะนี่ไม่ได้กินแต่หึงแล้วเนาะ อือหือ หุ่น เต้นดงๆอยู่พ่อนิ่ม ปาด
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะเมนูเช้านี้ค่ะ ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง มาเด้อค่ะ เอฟ ซี มากินด้วยกันนะคะเดี๋ยวโทรบอกลูกเนาะกินกันเลยค่ะ